สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนวัดกระแชงจันทไพโรจน์วิทยาค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะเป็นคลิปวิดีโอสุดท้ายนะคะ ของบทที่หนึ่งเรื่องจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งแสนนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้จำได้ไหมคะว่าเราเรียนเรื่องอะไรกันไปบ้าง เราเรียนเรื่องใช่ค่ะจำนวนในหลักลูกคิดใช่ไหมคะ การนับจำนวน แล้วก็การเขียนจำนวนในรูปแบบการกระจายถูกต้องค่ะ แล้วก็อะไรคะ การเปรียบเทียบจำนวนนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะบทเรียนสุดท้ายที่เราจะได้เรียนกันนะคะ ในบทที่หนึ่งนี้ก็คือเรื่องการเรียงลำดับจำนวนนะคะ แล้วก็จะมีการนับเพิ่มแล้วก็นับลดทีละเท่าๆกันค่ะ ซึ่งเราก็จะเริ่มเรียนกันเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ การเรียงลำดับจำนวนคืออะไร การเรียงลำดับจำนวนก็คือการเปรียบเทียบจำนวนนะคะ แล้วก็จัดลำดับจำนวนที่มีค่ามากที่สุดไปหาน้อยที่สุด หรือจำนวนที่น้อยที่สุดไปหามากที่สุดนะคะ โดยที่เราไม่ต้องใช้การคำนวณเข้ามาช่วยค่ะ อย่างเช่น สมมติคุณมีตัวเลขเรียงกันใช่ไหมคะ อ่ะ ห้า หก เจ็ด แปด ใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นการเรียงกันจากน้อยไปมากใช่ไหมคะ ก็คือ ห้า ไป หก ไป เจ็ด และไป แปด ค่ะ ก็จะพูดให้เห็นภาพมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพต่อไปเลยค่ะ ค่ะ ภาพนี้นะคะเป็นการเรียงลำดับจำนวนนะคะ จากมาก เอ่อ จากน้อยนะคะ ไปหามาก เห็นไหมคะ น้อยไปมาก ซึ่งครูแบ่งให้นักเรียนเป็นสองข้อนะคะ ข้อที่หนึ่ง จำนวนแรกคือ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบ จำนวนที่สอง แปดพันแปดสิบ จำนวนที่สาม แปดพันแปดสิบเก้า ซึ่งสามจำนวนนี้นะคะ มันยังไม่ได้เรียงมาให้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันเรียงจากน้อยไปหามากค่ะ จำนวนที่น้อยที่สุดในนี้คือจำนวนไหนคะ ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก ถูกต้องค่ะ แปดพันแปดสิบ นะคะ น้อยที่สุด ถัดจาก แปดพันแปดสิบ นั่นคือ แปดพันแปดสิบเก้า ค่ะ และมากที่สุดในข้อที่หนึ่งก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบ นั่นเองค่ะ ถูกต้องค่ะ ต่อมานะคะในข้อที่สอง เจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบสี่ เจ็ดหมื่นห้าร้อยหกสิบ และ เจ็ดหมื่น อ๋อ เจ็ดหมื่นเก้าร้อยสิบห้า และ เจ็ดหมื่น อ่า ห้าร้อย เจ็ดหมื่น กว่าๆนะคะ แต่ครูไม่มั่นใจว่าเลขอะไร เพราะว่ามันปิดนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเรียงแค่สามจำนวนก็พอค่ะ อ่ะ มาดูคำตอบนะคะ เราจะเรียงจากน้อยไปหามากใช่ไหมคะ เราดูแค่สามจำนวนที่เราเห็นนะคะ จำนวนที่น้อยที่สุดที่เราเห็นก็คือ จำนวนเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ เจ็ดหมื่นห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ต่อมาค่ะ เป็น เจ็ดหมื่นเก้าร้อยห้า นะคะ และมากที่สุดน่าจะเป็น เจ็ดหมื่นเก้าร้อยสิบห้า อันนี้น่าจะเป็น เจ็ดหมื่นเก้าร้อยห้า นะคะ เพราะว่า เจ็ดหมื่นสี่ร้อยสาม เจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบสี่ ไม่ได้อยู่ในภาพที่ครูขึ้นให้นะคะ เพราะฉะนั้นนี้น่าจะอยู่ในลำดับสุดท้ายนั่นเองค่ะ นี่ก็คือการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากนั่นเองนะคะ คำตอบที่ถูกต้องคือกรอบสีเขียวนะคะ ก็คือการเรียงลำดับจำนวนที่น้อยที่สุดไปหามากที่สุดนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยนะคะ ข้อที่หนึ่งครูมี แปดพันสิบเก้า เก้าพันสิบ และ เก้าพันสองร้อยสามสิบ จากมากไปหาน้อยในจำนวนสามจำนวนนี้จำนวนไหนมากที่สุดคะ ถูกต้องค่ะ เก้าพันสองร้อยสามสิบ อยู่ลำดับที่หนึ่ง เพราะว่ามากที่สุด รองลงมาเป็น เก้าพันสิบ อยู่ลำดับที่สอง และลำดับสุดท้ายก็คือ แปดพันสิบเก้า นั่นเองค่ะ เพราะว่าเป็นจำนวนที่น้อยที่สุดนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สองค่ะ เราเห็นแค่สามจำนวนอีกแล้วนะคะ เพราะว่าจอมันบังนะคะ ข้อจำนวนข้อที่สองค่ะ จำนวนแรก สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบห้า ตรงนี้น่าจะเป็น เจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยห้า นะคะ เมื่อเรามาเรียงจากมากไปน้อย ก็จะได้ เจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยห้า ที่อยู่ด้านหลัง ต่อมาเป็น ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบห้า สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ และ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ จากหลังท้ายค่ะ นี่ก็คือการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อย สังเกตนะคะว่าครูไม่ได้ใช้การคำนวณบวกลบคูณหารอะไรเลยนะคะ เพียงแค่เราสังเกตตัวเลข อาจจะสังเกตตัวเลขหน้าสุดก่อนนะคะ ว่าเลขไหนมากที่สุด ต่อมาถ้าเมื่อมันเลขมันเท่ากัน ก็สังเกตจำนวนในเลขหลักถัดไป ถ้าอันไหนมีมากกว่าก็แสดงว่าจำนวนนั้นต้องมีค่ามากกว่านะคะ ค่ะ ทีนี้ค่ะ เรามาพูดถึงเรื่องแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละเท่าๆกัน เมื่อกี้การเรียงลำดับใช่ไหมคะ เราไม่ได้คำนวณ ถูกไหมคะ เพียงแต่เราใช้วิธีการสังเกตว่าตัวเลขนี้มากกว่าตัวเลขนี้น้อยกว่ามาเปรียบเทียบกันในตัวเลขแต่ละหลักถึงจะได้คำตอบ แต่ว่าการเขียนแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละเท่าๆกันเนี่ย จะต้องอาศัยการคำนวณนะคะ หนึ่ง สังเกตก่อนค่ะ สอง ถึงจะเป็นการคำนวณ จากที่เราสังเกตในรูปนะคะ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเก้า แปดสิบเอ็ด สังเกตไหมคะว่าจำนวนมันเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น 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 และเพิ่มขึ้น แต่เรารู้หรือยังคะว่าเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ อย่างเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใช้การนับนิ้วนะคะ อ่ะ เจ็ดสิบเอ็ด ไป เจ็ดสิบสาม ได้กี่นิ้วคะ เจ็ดสิบเอ็ด และ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เพิ่มขึ้นมา สอง นิ้ว ต่อมาค่ะ เจ็ดสิบสาม ไป เจ็ดสิบห้า ได้เท่าไหร่คะ เจ็ดสิบสาม แล้วไป เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า ก็เพิ่มขึ้นมา สอง นิ้วเช่นกันนะคะ ต่อมา เจ็ดสิบห้า ไป เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบห้า แล้ว เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด ก็เพิ่มมา สอง นิ้ว เจ็ดสิบเจ็ด ไป เจ็ดสิบเก้า ก็เพิ่มมา สอง นิ้ว เจ็ดสิบเก้า ไป แปดสิบเอ็ด ก็เพิ่มมา สอง นิ้ว เพราะฉะนั้นเราก็ตอบได้เลยว่าแบบรูปที่เห็นนะคะ เป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้นทีละ สอง นะคะ ค่ะ ต่อมาค่ะ เมื่อกี้เป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้น ต่อมาเป็นแบบรูปที่ ลดลง ทำไมถึงรู้ว่าลดลง นักเรียนสังเกตตัวเลขเห็นไหมคะ จาก เจ็ดสิบ ไป หกสิบห้า หกสิบ ห้าสิบห้า ห้าสิบ แล้วก็ไป สี่สิบห้า นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เจ็ดสิบ เนี่ย มันไป หกสิบห้า มันลดไปเท่าไหร่ เราก็ต้องใช้วิธีการนับเลขถอยหลังนะคะ เจ็ดสิบ แล้วไป หกสิบเก้า หกสิบแปด หกสิบเจ็ด หกสิบหก หกสิบห้า ทั้งหมดกี่นิ้วคะ ห้า นิ้วใช่ไหมคะ ห้า นิ้วที่หายไปนะคะ เพราะฉะนั้นจาก เจ็ดสิบ ไป หกสิบห้า ลดลงทีละ ห้า จาก หกสิบห้า ไป หกสิบ นับค่ะ หกสิบสี่ หกสิบสาม หกสิบสอง หกสิบเอ็ด หกสิบ หายไปเท่าไหร่คะ หายไปทีละ ห้า หกสิบ ไป ห้าสิบห้า ก็ไป ห้าสิบเก้า ห้าสิบแปด ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบหก ห้าสิบห้า ก็หายไปอีก ห้า ห้าสิบห้า ไป ห้าสิบ ก็หายไปอีก ห้า ห้าสิบ ไป สี่สิบห้า ก็หายไปอีก ห้า แสดงว่าแบบรูปที่เราเห็นอยู่นะคะ เป็นแบบรูปที่ลดลงทีละ ห้า นั่นเองค่ะ อันนี้คือแบบที่เพิ่มขึ้นเห็นไหมคะ เพิ่มขึ้นทีละ สอง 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 และ สอง นะคะ ต่อมานะคะ เป็นการนับลดทีละ ห้า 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 และก็ ห้า แต่ว่าแบบรูปที่นักเรียนจะได้เห็นในแบบฝึกหัดนะคะ มันจะเป็นเลขที่มีค่ามากขึ้น เพราะฉะนั้นนักเรียนอาจจะต้องใช้วิธีการกระดาษทด หรือว่า ใช้ การนับนิ้วนะคะ จะใช้วิธีการสังเกตแบบครูไม่ไม่อาจจะไม่แน่นอนนะคะ แต่ก็ก็ต้องสังเกตดูนะคะว่าเลขมันเพิ่มขึ้นตรงไหนหรือลดลงตรงไหนหรือเลขตรงไหนหายไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้นักเรียนเนี่ยสังเกตให้ดีนะคะ ค่ะ ในแบบ ในวิดีโอวิดีโอนี้นะคะ ก็จะใช้ประกอบการทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์บทที่หนึ่งค่ะ ตั้งแต่หน้าที่สิบเจ็ดถึงหน้าที่ยี่สิบห้าก็คือจบบทนี้เลยนะคะ นักเรียนสงสัยหรือว่างงตรงไหนหรือว่า กลัวคำตอบไม่ถูกต้องก็สามารถถ่ายรูปมาแล้วก็ส่งเข้ากลุ่มไลน์ของห้องเราได้เลยนะคะ คุณครูอ๋อมก็จะช่วยตรวจเช็คให้แล้วก็ให้นักเรียนกลับไปแก้ไขนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ บทเรียนนี้บทเรียนที่หนึ่งจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งแสน ก็ได้จบลงแล้วนะคะ หากนักเรียนไม่เข้าใจนะคะ ก็สามารถดูย้อนหลังได้นะคะ สำหรับวันนี้ ครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในบทเรียนที่สอง บทเรียนถัดไป แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย